มาโอเคสวัสดีครับนั่นคืออยู่ Dayzxc รอบหนึ่งกด Roblox ในไม่มีชื่อว่า atypicalneighborhood นะซึ่งแบบนี้เป็น map แนวทดสอบนะครับว่าความเถื่อนของมึงเป็นคนยังไงนะครับเกมนี้เนี่ยมึงจะเปลี่ยนจากคนปกติอย่างกูกลายเป็นคนเถื่อนนะครับเพราะว่าแม่งโคตรสนุกเลยเอาตรงกูเล่นครั้งหนึ่งกูติดใจเล่นไปสักสี่สิบนาทีได้อะคือมันคือมันมีหลายแบบให้เล่นเว้ยแต่กูเล่นแบบเดียวอะแล้วแม่งติดใจก็แบบแบบแบบแนวนี้อะตามรูปนี้เลยนะครับโอเคไปไปได้กันเลยโอเคมาตอนนี้เราถึงแล้วนะซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนว จี ที เอ หรือเปล่ากูไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือการก่ออาชญากรรมนั่นแหละไปหาไอ้นี่นี่คือต่อยนะอ่านี่คือต่อยอันนี้คือ คืออ๋อแก้วโอเคโอเคอ๋อเหมือนอ๋อโอเคแบบรู้ได้แบบขอทานอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะให้ไปซื้อปืนแล้วออกอาชญากรรมแบบถูกก่อเออกูพูดก่ออาชญากรรมแบบ เอ่อ จี ที เอ นะแต่ไม่ครับคนอย่างผมไม่เนี่ยผมมีวิธีเล่นให้สนุกกูบอกเลยจากเกมแบบน่าเบื่อก่ออาชญากรรมมึงจะกลายเป็นเกมที่สนุกชิบหายวายป่วงเลยเว้ยเพียงแค่คุณไปหารถสักหนึ่งคันเจอแล้วไงรถตำรวจตำรวจเจอแล้วเจอแล้วเว้ยเจอแล้วกูเจอรถแล้วมึงมานี่กูกระโดดไปแล้วอืม นี่แหละรถหารถสักคันหนึ่งให้เจอนะครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นเนี่ยขับไปไล่คนคนอื่นอุ้ยเหี้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงโอเคเจอแล้วนะครับรถตำรวจไอ้เหี้ยแต่ว่ามันมันแต่มันควันดำแล้วนะวะ จะเอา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  ขับได้ไหมเนี่ยเออสวย อย่างแรกคือกูเปิดเสียงเกมดังไป ย่าไอ้ พ่อมึงแม่งอย่างเซ็งเลย โอ้ แม่งเปิดมาซะกูตายโอเคผมต้องไปหารถนะครับผมซึ่งการจะหารถได้ในเกมนี้มันเป็นอะไรที่ทรมานคือไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยครั้งแรกที่กูเล่นกูแม่งอาจจะโชคดีมั้งไอ้เหี้ยหาเจอเลยแล้วอะไรเนี่ยรถตู้จับเด็กเหรอ ผมไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนอะ ผมต้องการรถสักหนึ่งคันก็พอแล้วเว้ยชีวิตกูตอนนี้ในเกมนะรถหนึ่งคันเท่ากับเอ่อเป็นกะลาคมหัวมึงได้นะเว้ย รถตู้จับเด็กรถตู้จับเด็ก โอ้ไปอันนี้ไปอัปเดตรถใช่ไหมเออ
One hour later.
โอเคอย่างน้อยผมก็เจอสักคันหนึ่งอ่ะในกระถุนไอ้กระหนุนโอ้ลิ้นกูเป็นที่อะไรเนี่ยวันนี้ซึ่งเออมันมีวิธีเหมือนกลับรถไหม เอ้ยนี่ไงสวยสวยเหี้ยกูได้ละกูได้ละสวยเลยสวยเลยสวยเลยเหี้ย เอ้ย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 แม่งดิฟแม่งดิฟไอ้เหี้ย เนี่ย ไล่ชนคนอื่นเรื่อยนะครับเออ เออคือรถบางคันเนี่ยมันจะดิฟไม่เท่ากันบางคันดิฟน้อยเลย แล้วแต่การควบคุมเราเว้ยเราควบคุมมันมากได้ดีขนาดไหนนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะไปหาชนคนอื่นเล่นนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมเจอคันที่ดูดีสะอาดปลอดภัย ใหม่สดนะ สดใหม่โอเคเฮ้ยเหี้ย ใช่ไหม โย่ นั่งดิหรือจะบอกนะเน็ตผมเน่าอีกแล้ว ใช่ครับผมนี่มันเป็นยูทูบเบอร์ที่เน็ตเน่าจริงๆเลย โอเค สองร้อยสองร้อยโอเคเอาไอ้เหี้ยกูนั่งหลังทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  กูทำไมกูล้มกูล้มทำไม รีบหนีรีบหนีเดรีบหนีเฮ้ย เกมแม่งโอ้ไม่ใช่เกมเน็ตเน็ตเน็ต เน่าเกินเน่าเกินเน็ตเน่าเกินเออ หนี หนีหนีหนีเกมมันจะไม่สนุกเพราะเน็ตกูนี่แหละ แม่ง นี่เราต้องพุ่งชนอย่างนี้ไปพุ่งชนอย่างนี้ ไม่ สุดจริงๆอุ้ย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  อุ้ยมันจะเอาเรื่องกูเอาเรื่องกูเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดรถกูอย่าติดรถกูขอร้องขอร้องอย่าติดรถกูมาตำรวจแถวนี้ด้วยไอ้เหี้ย อ่ะจะไปด้วยเหรอเพื่อน โอเคเกาะเบาะให้แน่นรัดเข็มขัดให้ดีนะเพื่อน เราจะพาไปที่ที่มัน เฮ้ยไอ้เหี้ยไหนจะมาหากูอีก นี่ไง เจอแล้วรถดีกว่าสวยกว่าด้วย โอเคเอ่อเซิร์ฟใหม่นะครับเอ่อเซิร์ฟใหม่เถื่อนกว่าเดิมนะซึ่งเหมือนมีรถเว้ยเราต้องไปขโมยเราต้องไปขโมยไอ้ จี ที เอ เนี่ยเฉียอะไรไงเฉียกูอยู่กลางดงคนส้นตีนกูอยู่กลางคนโดคนดงกลางดงคนเถื่อนไปรถรถรถคันนี้แหละช่วยกูได้สวย สวยหนีหนีถอย เหี้ย police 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 แม่ง โอเคสวยหวังว่าคันนี้จะ drift ไม่ไม่หนักนะ เออสวยสวยสวยคันนี้ drift drift ไม่ drift ไม่ค่อยแรงมั้ง นี่ไงนี่ไงกลางดงกลางดงเลยกลางดงเลยกลางดงเลยเออ กลางดงนี่แหละกลางดงนี่แหละ โดนไอ้เหี้ย นี่แหละกลางดงกลางดงไอ้กลางดงอย่างนี้แหละมึงเจอ มึงเจอ โอ้ มันกระเด็นเลย น่าจะกูน่าจะใช่น่าจะกูนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละครับวิธีเล่นเกมนี้สนุกมึงก็ต้องทำอะไร อย่างนี้แหละโอ้ กูนี่มันเหี้ยจริง อุ้ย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  เดี๋ยวมันก็กูกลัวชนกูโอเคไปกลับไปที่เดิมนะครับแถวชุมชนดงคนเถื่อน เอ้ยผมจะชนที่หัวฟ้านั้นเฮ้ย เฮ้ย ตกตกน้ำตกน้ำมันขอร้องจะตกน้ำเป็นความหวังเดียวกูเลย เอ้ยตกน้ำมันก็ไม่มันก็ไม่เป็นไรดิเออผมจำได้ผมเคยทำตกน้ำอยู่มันเป็นมันไม่เป็นไร โอเค เพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตำรวจอยู่บนรถกูได้ไงเนี่ย ฮัลโหลอุ้ยเหี้ยเกือบโดนแล้วอืมกูนี่แหละโดน เดี๋ยวมามารอบนี้รอบนี้ไม่พลาดแน่ไม่พลาดแน่ดอกนี้ดอกนี้กูจำอือหือนี่ ไอ้เหี้ย กูนี่มันสุดจริงๆเรื่องหาอะไรอย่างงี้เนี่ยทำไมต้องกูวะ โอเคผมว่ารถคันใหม่อาจจะดีกว่าละมั้ง ดูก่อนดิ สวยสวยเลยสวยเลยอย่างเงี้ยสวยเลยรถคันใหม่คันใหม่ดีกว่าเดิมแต่ว่ามันดู drift แรงยังวะ Hello guys อุ้ยอุ้ย อันนี้มัน มันเป็น เอ็น พี ซี มันไม่สนุกไม่เร้าใจว่ะ ไม่เร้าใจเลยอย่างเงี้ย ต้องไปชนคนจริงๆดิ นี่ไงไปเป็นแก๊งเลยไปกดพิสตันนี่ <laughs> เฮ้ยทำไมกูหนีวะไอ้เหี้ยไอ้มันทั้งแก๊งมันจะมาตามรังควานกูเลย นี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ๋อ เอาเอาเอา Need for Speed ไอ้เหี้ย โอ้ เอ้ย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 ตำรวจตำรวจอืมโดนซะ โดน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 รถนี่แหละไอ้เหี้ยอาวุธดีอาวุธดี โอ้โหเหี้ย unlucky ว่ะกู อุ้ยตำรวจทั้งกรมมันจะมารุมกูจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เหี้ยตำรวจทั้งกรมมันรุมมันจะมารุมกูละ สวัสดีพี่ ดูด้วย โอ้ เชี่ย รถน่าจะไม่กระเด็นนะเมื่อกี้ว่ามันน่าจะติดต้นไม้ใช่ใช่น่าจะติดต้นไม้ แต่กูยังตึงตากับชนไอ้หัวฟ้าอยู่เลยแม่งไปแม่งปิวไปเลยอ่ะ วิ วิเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องชนดิครับ <laughs> เฮ้ย โอ้ไม่ได้ว่ะมันก็อยู่ในรถเหมือนกันโหไปจะมีอะไรสนุกเท่ากับการไล่ตามหรือวะ Welcome to Bristol เฮ้ย นะ หมดทางแล้วใช่ไหมมึง โดนกูอีก อือหือ กูมันแค้นกูเนี่ยดิ มาจากแก๊งนี้อ่ะ หนีหนี หนีหนีเฮ้ยเกือบชน โอ้ดิฟก็ดีเหมือนกันนะคันนี้ ไปครับเนี่ยทางนี้เลยมรมรณะชิบหายแม่งโดน แม่งที่ประลองความเร็ว เนี่ยผมต้องสุดประมาณนี้เว้ย ผมจะสามารถเนี่ยแต่แต่ผมไม่ชนรถคันอื่นนะเดี๋ยวรถพัง Hello guys อู้อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อุ้ยอุ้ยรถตู้มีสมาคมรถตู้จับเด็ก วาย ตายแล้ว รู้มันหลอยเนี่ยหนีดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 อะไรวะเฮ้ย เสียงหาเลย ชิบหายรถกูรถกู กูกู เอออู้หูชิบหายชิบหายแม่งไล่ตบกูเนี่ยอู้แม่งไล่ฟันกูเลยเพื่อนเพื่อนโทษที จับแตกเหี้ย อู้อู้ผมโดนไล่ยิงทุกคน ผมเหมือนเห็นรถคันหนึ่งอยู่ตรงนู้นผมจะไปเอามันให้ได้ โอเคโอเคอีกไม่เดี๋ยวอู้มันมาแล้วโอเคกูลงน้ำก็ได้ ผมก็จะไม่ตามกูลงมาน้ำนะขอร้องขอร้อง ขอร้องจริงๆอย่าตามกูลงมาน้ำเด็ดขาด เคลียร์เคลียร์แม่งไม่มีกระลาไม่มีอะไรคุ้มหัวกูแล้ว เออสวยจริงๆกู
Two seconds later.
โอเคนะครับเรากลับมาใหม่นะกับเมืองคนดีอีกรอบหนึ่งคราวนี้นะครับปล้นรถตำรวจนะนะ police police car police police car yeah it is a police car นี่ไงนี่ไงปล้นรถตำรวจรถตำรวจก็เหมือนขับได้ นี่สวยสวยไปถอยไปดิเออ แม่งอันนี้คนจริงเจอแล้วคนจริงหนึ่งโอเค อุ้มมันตามผมมาวะ ได้ครับเล่นอย่างนี้กับผมเจอเนี่ยไอ้เหี้ยสังคม ไม่รอดเนี่ย โอ้โอเคสวยสวยเป็น drift ที่ดี เกมนี้กูมา drift หรือกูมาชนมาทำอาชญากรรมอาชญากรรมอาชญากรเออ วัดวัดดีพี่ Oops no I don't like you damn bro อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะมาเล่นกูแหละมาเล่นกูแหละไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอืมเกือบแล้วกู มาเดี๋ยวเวลาไปหาพวกแก๊งรถตู้จับเด็กที่แม่งจะเอากูแล้ว ดูดิอยู่ไหน โอ้ยเชียเกือบรถคว่ำแต่ตอนแรกผมไม่รู้นะรถคว่ำทำไงแต่ก็กด F ไป โอเค เฮ้ย ใช่ไหมไม่ไม่ไม่คนละคันนึกว่าไอ้คันที่มีหัวฟ้านั่นน่ะจำได้ไหม โอเคมา นี่แหละอยู่นี่แหละ โอ้โหเหี้ยโอ้โห มาเร็วเกินกูมาเร็วเกิน อุ้ย ยุบไหมวะ ไม่รู้อ่ะแต่ดูแล้วน่าจะยุบกับรถอื่นนะแต่ถ้าเป็นสิ่งของหรือคนไม่ค่อยไม่น่าจะยุบสวัสดีเพื่อนสวัสดี คนมันเถื่อนสังคมก็เถื่อนจริงๆไอ้เหี้ย มา ผมเจอแล้วไอ้คันนั้นมึงเจอกูเนี่ยกูตำรวจนะกูตำรวจนี่ตำรวจมาจับแล้วนะครับ มานี่ อุ้ยอุ้ย ไปด้วยพี่ไปด้วยรถตำรวจไปด้วย โอ้รถมันเร็วจังวะอือหือกูดิฟ ดิฟไม่เป็นท่าเลยกู มานี่ไงพี่ผมคิดถึงพี่นะ ฮัลโหล อุ้ย แดง bro มาจะตามล่ามึง กูรู้สึกเอ่อ เคืองกับสมาชิกในแก๊งมึงค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะแล้วคราวนี้แหละโดนกู อ้าวไม่เป็นไรเหรอ โอ้ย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  สังคมมันเถื่อนคนมันก็ต้องเถื่อน ไอ้เหี้ย กูไม่น่ารอดไอ้เหี้ยมันเครื่องยนต์เปิดแล้ว โอเค มา กลับไปเมืองหลักกลับไปเมืองหลัก เฮ้ยมันจะเอากูจริงๆนะเนี่ยไอ้คันนี้เนี่ย อุ้ยอุ้ย จะจับเด็กเหี้ยจะจับเด็ก กูว่าคนในเกมมันจะไม่ไม่ต่างกับกูไม่ต้องการรถอย่างเดียวนะครับรถคือสิ่งที่พึ่งพาได้ดีสุดในชีวิต โอเคคนแม่งเถื่อนสังคมแม่งก็เถื่อนเนี่ย อุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ police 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 ชิบหาย หายแล้วกูปิ้งไม่น่าเลย โอเคผมมีรถเหลืองอยู่นะครับจำไว้ถ้ารถผมพังผมจะรีบถ้าไฟไหม้ปุ๊บผมจะอยู่ละแวกแถวนี้แล้วถ้าไฟไหม้ปุ๊บผมจะกลับมารถสีเหลืองเว้ยนั่นแหละ หรือปิดคลิปดีกูไม่แน่ใจเพราะกูน่าจะอัดมานานอยู่มั้ง เออมันไม่คงที่วะเออมันไม่คงที่เนี่ยไอ้เหี้ยเลี้ยวเลี้ยวไปไหมเนี่ย ชิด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  อุ้ย มาเร็วเกินนี่เร็วเกินชนไม่โดน โอ้ผมเจอคุณแล้วผมเจอคุณแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยมันจะเอากูจริงๆโอ้ แม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้วเฮีย แม่งเล่นกูแล้วโอเคมาปิดคลิปนะครับปิดคลิปโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ใหม่สำหรับวันนี้วันนี้จ้าบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม